ข้อ 20 พิจารณาข้อสรุปเกี่ยวกับกำมะถันลอมบิกและกำมะถันโมโนคลินิกต่อไปนี้ กไก่ เป็นผลึกโควาเลนต์เช่นเดียวกัน ขอไข่ มีความหนาแน่นไม่เท่ากัน คอควาย เกิดปฏิกิริยาแตกต่างกัน งองู ประกอบด้วยไอโซโทปซัลเฟอร์ต่างชนิดกัน จอจาน อะตอมซัลเฟอร์ต่อกันมีลักษณะเป็นวงเหมือนกัน ซึ่งโจทย์เขาก็ถามนะครับว่า ข้อใดถูกต้อง ข้อ 1 กอไก่และจอจาน ข้อ 2 ขอไข่และจอจาน ข้อ 3 กอไก่และขอไข่เท่านั้น ข้อ 4 กอไก่ขอไข่และคอควาย และข้อ 5 ขอไข่คอควายและงองู ซึ่ง โจทย์นะครับก็คือเขาก็ต้องการให้เราพิจารณาสมบัติต่างๆเกี่ยวกับกำมะถันลอมบิกและกำมะถันโมโนคลินิกนะครับ ซึ่ง การที่ เราจะทำ โจทย์ข้อนี้ได้นะครับ เราก็ต้อง รู้เกี่ยวกับกำมะถันลอมบิกและกำมะถันโมโนคลินิกนะครับ ก็ อย่างแรกนะครับกำมะถัน S8 กำมะถันรูปทั่วไปนะครับ จะอยู่ในรูป S8 ซัลเฟอร์ 8 จะมีโครงสร้างเป็น คล้ายๆมงกุฎนะครับ เป็นวงแปดเหลี่ยม แบบนี้ ซึ่งอันนี้คือซัลเฟอร์ 8 ตัว ก็ S8 จะอยู่เป็นโครงสร้างแบบนี้นะครับ ซึ่ง ในการตกผลึกซัลเฟอร์นะครับ จะ ตกได้หลักๆด้วยกัน 2 รูป รูปแรกนะครับ ก็คือ กำมะถันลอมบิก และรูปที่ 2 คือกำมะถัน โมโนคลินิก ซึ่ง 2 รูปนี้นะครับ เกิดจากการตกผลึกที่อุณหภูมิต่างกัน ทุกๆอย่างเหมือนกันหมดเลย เพียงแค่อุณหภูมิของการตกผลึกต่างกัน ตัวหนึ่งจะเกิดที่อุณหภูมิต่ำ ตัวหนึ่งจะเกิดที่อุณหภูมิสูง ในที่นี้ลอมบิกจะเกิดที่อุณหภูมิต่ำนะครับ ก็คืออาจจะประมาณอุณหภูมิห้อง ในขณะที่โมโนคลินิกจะเกิดที่อุณหภูมิสูงขึ้นมาหน่อย อาจจะประมาณ 90 องศา สำหรับคุณสมบัติของกำมะถันลอมบิกและกำมะถันโมโนคลินิกนะครับ ก็เป็นดังนี้ ลอมบิกเนี่ยจะมีรูปร่าง เป็นคล้ายสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน เป็นรูปที่พบมากในธรรมชาตินะครับเพราะว่า มีความเสถียรที่อุณหภูมิห้อง ใช้ T แทนอุณหภูมินะครับ ซึ่งส่วนมากก็จะเกิดในอุณหภูมิที่น้อยกว่า 95.5 องศาเซลเซียส ต่อไปนะครับ มีสูตรเป็น H8 ซึ่งอันนี้ก็รู้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าไม่ว่าซัลเฟอร์รูปแบบไหนก็ตามก็จะมี สูตรโมเลกุลเป็น H8 แล้วก็ เกิดเป็นการฟอร์มวงกันเป็นวงแปดเหลี่ยมคล้ายๆมงกุฎนะครับทั้งสิ้น แต่ว่า การรอมบิกกับโมโนคลินิกก็ต่างกันเพียงแค่การจัดเรียง ของโมเลกุล2โมเลกุลที่เอามาต่อกันอันนึงอาจจะชิดมากอันนึงอาจจะชิดน้อยแค่นั้น เพราะฉะนั้นสูตรโมเลกุลก็เป็นแบบเดียวกันก็คือสูตรเป็น H8 นั่นเอง ต่อไป เสถียรที่ อันนี้บอกไปแล้วเสถียรที่อุณหภูมิน้อยกว่า 95.5 องศานะครับ ไม่ละลายน้ำ แล้วก็มีสีเหลือง ซึ่งรอมบิกจะเป็นเหลืองค่อนข้างเข้มนะครับ แล้วก็ โมเลกุล เรียงชิดติดกัน ซึ่งการที่โมเลกุลเรียงชิดติดกันก็ทำให้มีช่องว่างน้อยหมายความว่าความหนาแน่นมาก D คือความหนาแน่นนะครับ density ต่อไปเรารู้เกี่ยวกับกำมะถันรอมบิกแล้วก็ ต่อไปเกี่ยวกับกำมะถันโมโนคลินิก กำมะถันโมโนคลินิกก็ บางอันจะคล้ายกับกำมะถันรอมบิกบางอันจะตรงข้ามกัน อันแรก จะเป็นแท่ง ยาวคล้ายเข็มนะครับ ในขณะที่รอมบิกอย่างที่บอกไปเมื่อกี้จะเป็นสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนอันนี้จะเป็นแท่งยาวคล้ายเข็ม ต่อไปเป็นผลึกโปร่งใส สีเหลืองนะครับ แต่ว่าในที่นี้จะเป็นเหลืองอ่อน ขอโทษครับเป็นเหลืองเข้ม เข้มมากกว่ากำมะถันรอมบิก อันนี้ก็เป็นลักษณะที่แตกต่างกัน1อันแล้วนะครับ ต่อไป สูตรก็เป็น H8 เหมือนเดิมอย่างที่บอกไปแล้วว่าเกี่ยวกับแค่การจัดเรียงโมเลกุล ไม่ใช่เกี่ยวกับสูตรโมเลกุลนะครับ ต่อไปจะเสถียร ที่อุณหภูมิมากกว่า 96 องศา ก็อย่างเมื่อกี้นะครับกำมะถันรอมบิกจะเสถียรที่อุณหภูมิน้อยกว่า 96 องศาหรือว่าน้อยกว่า 95.5 องศาอันนี้ก็จะเสถียรในอุณหภูมิที่สูงขึ้นเป็นมากกว่า 96 องศานั่นเอง ต่อไปโมเลกุล ชิดกันเหมือนกัน แต่ ไม่เท่ารอมบิก ซึ่งส่งผลให้ ความหนาแน่นนะครับมากแต่ น้อยกว่ารอมบิกอยู่ดีก็คือไม่มากเท่ารอมบิกนั่นเอง ครับผมแล้วก็หลังจากเรารู้จักกับกำมะถันรอมบิกและกำมะถันโมโนคลินิกไปแล้วสิ่งที่เราต้องทำความรู้จักอีกอันหนึ่งก็คือ รูปแบบผลึก ซึ่งผลึกนะครับในธรรมชาติ แบ่งเป็น4แบบด้วยกัน 1คือ ผลึกโควาเลนต์2คือ ผลึก ไอออนิก ใช่ไหมครับมีโควาเลนต์ก็ต้องมีไอออนิก อันที่3คือ ผลึก โลหะ แล้วก็อันที่4คือผลึกโมเลกุล ก็จะมาทำความรู้จักกับผลึกอันแรกนะครับคือผลึกโควาเลนต์ ผลึกโควาเลนต์นะครับ ก็คือหน่วยย่อยจะเป็นอะตอม จะเป็นอะตอมแต่ละอะตอมมาต่อกันกลายเป็นผลึกซึ่ง ใช้ ตรงตัวนะครับใช้พันธะ โควาเลนต์ต่อกัน อย่างเช่น ต่อกันจนกลายเป็นโครงร่างทางสามมิตินะครับอย่างเช่นเพชร ซึ่งเป็นคาร์บอนนะครับรูปต่างๆเป็นคาร์บอนต่อกัน ไปเรื่อยๆแบบนี้ ต่อกันไปเรื่อยๆ กลายเป็นรูปแบบผลึกก็คือจะประกอบหน่วยย่อยจะเป็นอะตอม1อะตอมใช่ไหมครับต่อกันด้วยพันธะโควาเลนต์ ต่อกันไปเรื่อยๆจนเป็นรูปแบบของผลึกอันนี้เรียกว่าผลึกโควาเลนต์นั่นเอง ต่อไปผลึกไอออนิก ผลึกไอออนิกเป็นแบบไหนผลึกไอออนิกก็ ต่างโควาเลนต์ตรงโควาเลนต์เป็นอะตอมใช่ไหมครับผลึกไอออนิกหน่วยย่อยจะเป็นไอออน เป็นไอออนบวกกับลบจับกันก็ตรงตัวนะครับไอออนิกเกิดจากการที่ไอออนบวกยึดกันด้วยแรงทางไฟฟ้านะครับหรือว่า electrostatic force กับ ยึดกับประจุลบเกิดเป็นพันธะไอออนิกขึ้น ซึ่ง อันนี้หน่วยย่อยเป็นไอออนบวกและลบมีจุดเดือด และจุดหลอมเหลว สูง อย่างเช่น NaCl ก็จะเป็น Na บวก Na บวกใช่ไหมครับอยู่กับ Cl ลบ Na บวกอยู่กับ Cl ลบอย่างนี้ไปเรื่อยๆเป็นรูปร่างผลึกนะครับ แบบนี้ แล้วก็เรียงกลายเป็นทรงรูปร่างทางสามมิติ อย่างนี้จะเรียกว่าผลึกไอออนิกนะครับ ก็คือที่สำคัญก็คือเกิดจาก ไอออน2ชนิดเป็นบวกกับลบ ต่อไปผลึกโลหะ ผลึกโลหะเป็นแบบไหน ผลึกโลหะก็คือ โลหะ นำอิเล็กตรอน ออกมาใช้ร่วมกัน เกิดเป็นสิ่งที่เรียกว่าทะเลอิเล็กตรอน ก็คือโมเลกุลของโลหะจะเรียงกันชิดติดกัน กลายเป็นรูปร่างผลึกใช่ไหมครับ แล้วก็เอาอิเล็กตรอนวงนอกของแต่ละตัวออกมา กลายเป็นทะเลอิเล็กตรอนใช้ร่วมกันทำให้อิเล็กตรอนสามารถวิ่งวนไปทางขวาไปทางซ้ายได้ เกิดการนำไฟฟ้าขึ้น และผลึกอันสุดท้ายใช่ไหมครับ ผลึกโมเลกุล ผลึกโมเลกุลคืออะไร ผลึกโมเลกุลหน่วยย่อย ก็เป็นโมเลกุลนั่นเอง ตรงตัวใช่ไหมครับ ยึดกันด้วยแรงวันเดอร์วาล หรือว่าพันธะไฮโดรเจน ที่สำคัญนะครับ ไม่ใช่ ยึดกันด้วย พันธะโควาเลนต์ เพราะว่าถ้ายึดกันด้วยพันธะโควาเลนต์อย่างที่ได้บอกไปแล้วว่ายึดกันด้วยพันธะโควาเลนต์ก็คือผลึกโควาเลนต์นั่นเอง อันนี้ต้องระวังสับสนกับพันธะ ระวังสับสนกับผลึกโควาเลนต์นะครับ ผลึกโมเลกุลหน่วยย่อยเป็นโมเลกุลยึดด้วยแรงวันเดอร์วาลพันธะไฮโดรเจนไม่ใช่พันธะโควาเลนต์ มักมีจุดเดือด หรือว่าจุดหลอมเหลวที่ต่ำ อันนี้จะตรงกันข้ามกับผลึกไอออนิกนะครับ อย่างเช่น โมเลกุล S8 นั่นเอง สมมติอยู่เป็นแบบนี้นะครับ ก็อาจจะยึดกับอีกโมเลกุลหนึ่งด้วยแรงทางวันเดอร์วาลเฉยๆ ไม่ได้เป็นพันธะมาต่อกัน หรือว่าเป็นโมเลกุลของน้ำ ก็ยึดกันด้วยพันธะไฮโดรเจน เป็นแรงที่ ไม่ได้เกิดเป็นพันธะขึ้น ไม่ได้ใช้อิเล็กตรอนร่วมกัน เกิดจากการยึดเหนี่ยวหรือเหนี่ยวนำเฉยๆ หรือว่าอาจจะเป็นฟอสฟอรัส ขาว ฟอสฟอรัสแดง ก็ เหล่านี้ล้วนเป็น ผลึกโมเลกุลทั้งสิ้น ก็สังเกตว่าหน่วยย่อยจะเป็นโมเลกุลใช่ไหมครับ โมเลกุลของ S8 อย่างนี้ โมเลกุล ยึดกันด้วยแรงวันเดอร์วาลกับอีกโมเลกุลหนึ่งต่อกันไปเรื่อยๆจนกลายเป็นผลึกนั่นเอง เพราะฉะนั้นตอนนี้ผลึกก็มีอยู่ 4 แบบใช่ไหมครับ ผลึกโควาเลนต์ ผลึกไอออนิก ผลึกโลหะ แล้วก็ผลึกโมเลกุล ก็หลังจากเรารู้เกี่ยวกับกำมะถันลอมบิก กำมะถันโมโนคลินิกแล้ว รู้เกี่ยวกับผลึกทั้ง 4 แบบแล้วก็จะสามารถทำโจทย์ข้อนี้ได้นะครับ เขาบอกว่าให้พิจารณาข้อสรุปเกี่ยวกับกำมะถันลอมบิกและกำมะถันโมโนคลินิกต่อไปนี้ อันแรกเป็นผลึกโควาเลนต์ชนิดเดียวกัน ก่อนอื่นเลยนะครับ ผลึกโควาเลนต์หน่วยย่อยเป็นอะตอมใช่ไหมครับทีนี้กำมะถันอย่างที่ได้บอกไปแล้วเป็น S8 และยึดกันด้วยแรงวันเดอร์วาลเพียงแค่เอา S8 แต่ละอันที่เป็นรูปร่างมงกุฎมาต่อกันเพราะนั้นอันนี้ไม่ใช่ผลึกโควาเลนต์ครับ S8 เป็นผลึกโมเลกุลเพราะนั้นข้อนี้ผิดครับ ต้องเป็นผลึกโมเลกุล ต่อไป ข้อ 2 ขอไข่มีความหนาแน่นไม่เท่ากันอันนี้ถูกต้องใช่ไหมครับอย่างที่บอกไปแล้วว่ากำมะถันลอมบิกกับกำมะถันโมโนคลินิกเกิดจากการจัดเรียงตัวของ S8 แต่ว่าการจัดเรียงตัวก็มีความชิดที่ไม่เท่ากันลอมบิกจะ มีความหนาแน่นมากกว่าโมโนคลินิก ก็คือเรียงชิดกันมากกว่า เพราะฉะนั้นมีความหนาแน่นไม่เท่ากันก็ถูกต้อง คอควายเกิดปฏิกิริยาแตกต่างกันอันนี้ ผิดใช่ไหมครับเพราะว่าเกิดปฏิกิริยาเหมือนกันเลย เกิดปฏิกิริยาเหมือนกันเลยทำให้เกิด S8 เหมือนกันแต่ว่าเพียงแค่เกิดที่อุณหภูมิต่างกัน อุณหภูมิต่างกันสภาวะต่างกันแต่ปฏิกิริยาเหมือนกัน แล้วก็มีคุณสมบัติในการเกิดปฏิกิริยาก็คล้ายๆกันด้วยเพราะว่าเป็นโมเลกุล S8 เหมือนกันใช่ไหมครับ ต่อไปประกอบด้วยไอโซโทปซัลเฟอร์ต่างชนิดกันไอโซโทปคืออะไรครับไอโซโทปคือซัลเฟอร์ที่มีเลขมวล ไม่เท่ากัน ในที่นี้อย่างที่บอกไปว่าใช้ S8 เหมือนกัน เพราะนั้น ก็คือซัลเฟอร์ไอโซโทปเดียวกันไม่จำเป็นต้องเป็น ไอโซโทปต่างชนิดกันเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ผิดนั่นเอง ต่อไป อะตอมซัลเฟอร์ต่อกันมีลักษณะเป็นวงเหมือนกันอันนี้ถูกต้องใช่ไหมครับเพราะว่าอย่างที่บอกไป หน่วยย่อยเป็นโมเลกุลใช่ไหมครับ S8 ลักษณะของ S8 เป็นวง รูปมงกุฎใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเป็นวงเหมือนกันก็ถูกต้อง เพราะฉะนั้นโจทย์ถามว่าข้อใดถูกใช่ไหมครับ เมื่อกี้เราได้แล้วมีข้อขอไข่กับจอจานที่ถูกต้องข้ออื่นผิดหมดเลยก็ต้องตอบข้อขอไข่และจอจานถูกตอบข้อ2ครับ โอเค เราก็มาทวนใหม่อีกครั้งหนึ่ง สำหรับข้อนี้นะครับสิ่งที่เราต้องรู้ก็คือกำมะถันลอมบิก และโมโนคลินิกมีสูตรโมเลกุลที่เหมือนกันคือ S8 เกิดจากการตกผลึกที่อุณหภูมิแตกต่างกันลอมบิกจะตกที่อุณหภูมิต่ำในขณะที่โมโนคลินิกจะตกที่อุณหภูมิสูงประมาณมากกว่า 96 องศา กำมะถันรอมบิกมีรูปร่างเป็นสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนพบมากในธรรมชาติเพราะว่าเสถียรที่อุณหภูมิห้อง สูตรโมเลกุลเป็น S8 อันนี้ก็รู้อยู่แล้วไม่ละลายน้ำและมีสีเหลือง โมเลกุลเรียงชิดติดกันทำให้ความหนาแน่นสูง ในขณะที่กำมะถันโมโนคลินิกก็อย่างที่บอกไปว่าเกิดที่อุณหภูมิสูงใช่ไหมครับปฏิกิริยาเหมือนกันมีแท่งยาว เป็นแท่ง ยาวคล้ายเข็มนะครับผลึกโปร่งใสมีสีเหลืองซึ่งเหลืองเข้มกว่าลอมบิก เสถียรที่อุณหภูมิมากกว่า96องศาใช่ไหมครับเพราะว่าก็ตกผลึกที่อุณหภูมิมากกว่า96องศาเช่นกัน โมเลกุลมีความชิดกันแต่ว่าไม่เท่าลอมบิกซึ่งเป็นผลให้ความหนาแน่นน้อยกว่ากำมะถันลอมบิกนั่นเอง ต่อไปผลึกก็ มีด้วยกัน4ชนิดด้วยกันผลึกชนิดแรกคือผลึกโควาเลนต์เกิดจากหน่วยย่อยที่เป็นอะตอมยึดกันด้วยพันธะโควาเลนต์เอามาต่อกันอย่างเช่นเพชรเป็นต้น ต่อไปผลึกไอออนิกเกิดจากหน่วยย่อยที่เป็นไอออนบวกและไอออนลบยึดกันด้วยแรงทางไฟฟ้า สร้างกันกลายเป็นโครงผลึกอย่างเช่น ผลึกของ NaCl หรือว่าเกลือ ผลึกโลหะเกิดจากการที่โลหะ นำอิเล็กตรอน ชั้นนอกออกมาใช้ร่วมกันเอาโมเลกุลมาเรียงชิดกันและเอาอิเล็กตรอนมาใช้ร่วมกันเกิดเป็นทะเลอิเล็กตรอนทำให้นำไฟฟ้าได้ และผลึกสุดท้ายคือผลึกโมเลกุลซึ่งผลึกโมเลกุลหน่วยย่อยก็คือโมเลกุล ที่สำคัญคือไม่ได้ยึดกันด้วยแรงโควาเลนต์แต่ยึดกันด้วยแรงวันเดอร์วาลและพันธะไฮโดรเจน อย่างเช่น S8 มีโครงสร้างเป็นวง โมเลกุลของตัวเองแต่ว่ายึดกับโมเลกุลข้างๆหรือว่าโมเลกุลรอบข้างด้วยแรงวันเดอร์วาลหรือว่าน้ำ ก็มีโมเลกุลของมันเป็น H2O แล้วก็ยึดกับโมเลกุลข้างๆด้วยพันธะไฮโดรเจนนั่นเองก็หลังจากเรา มีความรู้เกี่ยวกับ2เรื่องนี้นะครับเรื่องกำมะถันและเรื่องผลึกก็ทำให้สามารถ ตัด choice แล้วก็ หาว่าข้อใดถูกได้นะครับก็พบว่ากำมะถันลอมบิกและโมโนคลินิกมีความหนาแน่นที่ไม่เท่ากันแล้วก็อะตอมของซัลเฟอร์ต่อกันมีลักษณะเป็นวงเหมือนกัน2ข้อนี้ถูกต้อง ทำให้ตอบได้ว่าข้อนี้ ข้อ20นะครับก็ตอบข้อ2ขอไข่และจอจานถูกครับ